สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingponG นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาแชร์เพื่อนๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงตัวนี้นะครับผมชิปขยายนะครับผม แล้วก็ตัวซิงค์ระบายอากาศตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ไอตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรก็คือทำหน้าที่ระบายความร้อนออกจากตัวชิปขยายนี่นะครับสองตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นของชุด sub bass ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของชุดกลางแหลมนะครับผมนี่นะฮะก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงคือ เวลาเราทำการโมอุปกรณ์นะครับผมเนี่ยใส่พวกเนี้ย บางทีเราจะต้องถอดไอตัวซิงค์นี้ออกใช่ไหมครับนี่นะฮะ เราก็ต้องถอดมันออกใช่ไหมครับยกมันออกเพื่ออะไรเพื่อให้เราจะทำการบัดกรีได้ง่ายขึ้นไม่ขวางทางนี่ครับไม่ลำบากต่อ การทำงานนะครับ เราก็จะถอดออกมานะครับพอถอดออกมาแล้วเนี่ย ไอตัวน้ำยานะครับผมหรือว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเหลวนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ซิงค์เนี่ย ตรงนี้นะครับคือช่วยระบายความร้อนนะครับผมเราจะไปโดนมันบ้างอะไรบ้างนะครับ จะทำให้ตัวมันเนี่ยลบออกไปนะครับผม นี่นะครับ สมมติว่า มันไม่มีเลยนะครับอย่างตัวนี้คือไม่มีเลยนะครับผมก็เช็ดออกนะครับ เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับผมตัว ชิปแล้วก็ตัวพัดลมตรงนี้นะครับ บางทีเนี่ยเราใช้งานไปนะครับเราอาจจะไม่รู้หรือว่าเราวางไว้นะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใต้นี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรหรือว่าเศษอะไรมาเปื้อนมันหรือเปล่านะครับผมมาทำให้มันช็อตหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็น ข้อจุดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ในการทำแอมบลูทูธนี่นะฮะอันนี้ผมก็ใช้ตัวกาว ละลายน้ำยาละลายกาวนี่นะครับเอามาเช็ดถ้าใครจะมีทินเนอร์ก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำยาล้างเล็บของคุณแฟนนะครับ หรือว่าจะเป็นถ้าของตรงรุ่นเลยก็คือเป็นน้ำยาเช็ดปิ้นเนี่ยนะครับผมทำความสะอาดปิ้นนะครับเอามาฉีดเอามาเช็ดอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมฮะให้มันสะอาดนะครับผมเนาะ โอเคครับผมมาเข้าประเด็นกันต่อนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาด มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอตัว ตรงนี้นะครับมันจะมีก็คือเป็นซิลิโคนนะครับผมตรงนี้เราก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ มันจะมีซิลิโคนนะครับผมมาทำหน้าที่ ในการ ช่วยระบายความร้อนนะครับผมจากตัวชิปเนี่ยนะครับมาสู่ตัวนี้นะครับผม ถามว่าเราเอาตัวนี้ไปวางเลยได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่ว่าการกระจายความร้อนนะครับมันไม่ดีเท่า ในการใส่ตัวน้ำยานี่นะครับ สำหรับผมนะครับไปซื้อมาก็คือเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเข็มฉีดยาเลยไหมฮะ นี่ครับหลอดเล็กๆนี่นะครับผม ก็เราก็สามารถหาซื้อได้ในตาม Shopee Lazada นะครับผมก็พิมพ์ว่า ซิลิโคนระบายความร้อนนะครับผมนี่นะครับ น้ำยาหรือว่าน้ำยาระบายความร้อนอะไรเงี้ยนะครับ มันจะขึ้นมาให้ดูนะครับผมลองไปเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับ ก็ เอามาใส่ยังไงนะครับ ก็เอามาใส่ที่หลังด้านนี้นะครับผมเอามาหลังนี้นะฮะ นี่นะครับ บีบใส่ไปเลยนะครับ เหมือนฉีดยาเลยเนาะ นี่นะครับ ช่วงแรกมันจะมีสี ขาวๆใสๆกันนะครับ เดี๋ยวเราบีบไปเลยนะครับ โอ้ย <laughs> ขออภัยครับของใหม่ สักครู่นะฮะ ผิดพลาดทางเทคนิค แหม จะทำโชว์ซะหน่อย เละเลยนะครับ <laughs> เอาใหม่นะฮะเอาใหม่ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนนะครับ ของใหม่ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ เรายังไม่ต่อไฟนะฮะ เมื่อไรที่เราต่อไฟแล้วเราค่อยกลัวนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการ ต่อแรงจ่ายไฟให้มันนะครับผมบอร์ดไม่พังนะครับ ความชื้นอะไรพวกนี้นะฮะ ผมยังเห็นบางท่านนะครับ เอาแอมไปฉีดน้ำเลยนะฮะ แต่ว่าก็คือแรงจ่าย เรายังไม่ได้ต่อไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปทำความสะอาดให้มันแห้งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะ ขออภัยนะครับ นี่เรียวๆเลยนะ <laughs> เรียวๆเลยแล้วกัน โอเค นี่นะครับ เอาไม่นะฮะ เดี๋ยวผมบีบทิ้งก่อนนะฮะ ให้มันมีแต่สีขาวๆนะครับ โอเคครับผม เอาให้ถนัดแล้วกัน นะครับ แล้วก็เอาลงมาเลยครับ เป็นก้อนๆนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค จริงๆก็ใส่นิดเดียวก็พอนะครับ ใส่แค่แบบว่าให้มันมี ตัว น้ำยาตัวนี้นะครับผมไปเคลือบไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการเอาอุปกรณ์ซิงค์นะครับผม มาใส่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับไอ้ตัวนี้มันจะไปไวมากเลยนะครับนี่ฮะ บางคนอยากโชว์ชิปอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มันจะไปไวมากนะครับผม บางคนก็จะเอาพัดลมใหญ่ๆมาติดด้วยนะครับผม ก็แล้วแต่ท่านจะ modify นะครับ โอเคนะฮะ วางให้ตรงจุดนะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกนะ ถอดง่ายๆนะครับใส่ง่ายๆวางให้ตรงรูนะครับ ผมคิดว่าตรงแล้ว กดลงเลยนี่นะครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ล็อกแล้วนะครับผม ถ้ามันอ้ามาแสดงว่าล็อกแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่เลยนะฮะ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ก็ ในการ เอาน้ำยา ระบายความร้อนนะครับผมชุดซิงค์กับชุดชิปนะผมไปใส่นะครับผมเพราะว่างาน DIY ของเราเนาะแล้วก็งาน Modify เนี่ยเราอาจจะไปโดนมันทำให้มันหายบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ช่วยในเรื่องระบายความร้อนให้กับชิปนะครับผมเนาะ โอเคนะครับสาระสำคัญก็มีประมาณนี้นะครับผม วันนี้ครูพละจำ by PingPong ก็มีแชร์เพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย